ณวัดบ้านจานอันสงบร่มรื่น ในอ้อมกอดของผืนแผ่นดินอีสาน หลวงปู่หมุน พระผู้เปี่ยมด้วยบารมีและเมตตาธรรม ได้ปลุกเสกวัตถุมงคลครั้งยิ่งใหญ่ ท่ามกลางสายตาอันเปี่ยมศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาที่หลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ เรื่องเล่าขานถึงปาฏิหาริย์อันน่าเหลือเชื่อ เริ่มขึ้นเมื่อวัตถุมงคลที่หลวงปู่หมุนได้อธิษฐานจิตปลุกเสกนั้น ได้แสดงพุทธคุณอันแก่กล้า ส่งผลให้ผู้ที่ได้ครอบครองต่างประสบโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ลุงสมชายชายชราผู้ยากจน อาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมหลังเล็ก เขาได้เช่าพระเครื่องรูปเหมือนหลวงปู่หมุน รุ่นเจริญลาภจากวัดมาบูชาด้วยเงินเก็บก้อนสุดท้าย เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งมองกองหวยที่ออกไปแล้วด้วยความท้อแท้ สายตาพลันเหลือบไปเห็นเลขที่ถูกรางวัลรางวัลที่สาม ซึ่งเป็นเลขที่เขาได้มาจากความฝันอันแจ่มชัดในคืนวันเพ็ญ หลังถูกรางวัลใหญ่ ชีวิตของลุงสมชายก็พลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขานำเงินไปสร้างบ้านหลังใหม่ที่ดีกว่าเดิม และยังแบ่งปันให้แก่ผู้ยากไร้ในหมู่บ้าน อีกเรื่องราวหนึ่งของแม่ค้าสาวนามว่านิดหน่อย ที่เคยค้าขายไม่คล่องกำไรน้อยนิด เธอได้บูชาเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นทรัพย์เจริญ และตั้งใจนำไปวางไว้บนหิ้งบูชาด้วยความหวัง วันต่อมาลูกค้าที่เคยเดินผ่านไปผ่านมา กลับแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย จากร้านเล็กๆ ที่เคยเงียบเหงา ก็กลับมาคึกคัก มีลูกค้าต่อคิวซื้อของยาวเหยียด จนเธอต้องเพิ่มพนักงานมาช่วย ประสบการณ์เหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ ที่ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่หมุน และวัตถุมงคลของท่าน เป็นที่เล่าขานถึงพุทธคุณอันแก่กล้า ในการดึงดูดทรัพย์สิน และพลิกชีวิตผู้คนให้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง เคล็ดลับของการบูชาที่ทำให้ชีวิตพลิกผันราวกับปาฏิหาริย์นั้น ไม่ใช่เพียงการตั้งจิตอธิษฐานขอพร แต่คือการหมั่นทำความดี มีเมตตาต่อผู้อื่น และรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ดังที่หลวงปู่หมุนเคยสอนว่า หมั่นทำดี ดีทุกอย่าง เรื่องราวเหล่านี้ยังคงถูกเล่าขานต่อไป เป็นเครื่องยืนยันถึงพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่หมุน ที่ยังคงคุ้มครองและเมตตาต่อเหล่าสาธุชนผู้มีศรัทธาตลอดไป